มาดามชวนกินสวัสดีค่ะ มากินข้าวพี่น้อง กินข้าวกับไข่เจียว ไข่เจียวหมูสับ มามาค่ะ ฝนตกลมแห้งคัก ณตอนนี้นะคะ ฝนตกลมแรงมากเลย ท่านได้เฮ็ดคลิปพี่น้อง คุยกันทักทายกันก่อนนะคะ หิวข้าวแห้ง ก็เลยมาเจียวไข่กิน ว่าสิไปตลาด ฝนผัดตก ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้มาดามแน่เด้อพี่น้อง ไข่เจียวหมูสับ อืม ได้ยินเสียงฝ่าบ่พี่น้อง เสียงฝ่าฮ้อง คลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าฟ้าฮ้องแห้งพี่น้องฝนตก บายบาย สวัสดีค่ะ